ผม นายฐิติวัฒน์บุญกิจ นายอำเภอละแม จังหวัดชุมพร โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ที่พบในประเทศไทยมีมากมายหลายโรคที่สำคัญ เช่น โรคความดัน โรคเบาหวาน โรคเกี่ยวกับหลอดเลือด โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็ง และโรคอ้วน ซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคดังกล่าว เกิดจากความเสื่อมของสภาพร่างกาย และที่สำคัญ เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ในชีวิตประจำวันของพวกเรา จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกระบุว่า คนไทย มากกว่า สิบสี่ ล้านคน ที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี และมากกว่า สามแสน คน ต้องเสียชีวิตในแต่ละปี และ เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นทุกปี และที่น่าเสียดาย คนที่เสียชีวิตมีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี ผม ในฐานะนายอำเภอละแม มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วน เพื่อ ช่วยกัน รณรงค์ อย่างมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะขับเคลื่อน การแก้ปัญหาดังกล่าวให้หมดไป นำพาพี่น้องประชาชนคนละแม ไปสู่เป้าหมายคือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ดันไม่สบายเราก็ดูแลตรงนั้นนะครับ อ๋อนี่เป็นนโยบายชัดเจนนะครับว่า เราที่นี่ต้องปลอดแอลกอฮอล์นะครับปลอดแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีบุหรี่ขาย อันนี้อันนี้แน่นอนครับแน่นอนแล้วก็เป็นนโยบายของ ของของการตลาดนะครับซึ่งเราจะมีธรรมนูญตลาดซึ่งหรือว่าระเบียบกฎเกณฑ์กติกา ต่างๆซึ่ง ทางประธานคณะกรรมการเขาดูแลตรงนี้ครับ เพิ่มเติมว่าในส่วนที่นักท่องเที่ยวนะครับซึ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับและก็พื้นที่ของจังหวัดชุมพรเองนะครับ ตลาดใต้เคี่ยมเราก็มีอาหารปลอดภัยปลอดสารพิษนะครับหรือเรามีกิจกรรมการออกกำลังกายการเต้นอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเพราะฉะนั้นคนที่มาก็ ร่วมร่วมเต้นกับเราได้ด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เห็นชัดเจนที่สุดว่าจะเป็นประจำของตลาดก็คือช่วงรายการเที่ยงวันบันเทิงนะครับเราจะให้ทางแม่ค้าซึ่งมีอยู่ประมาณสองร้อยชีวิตเนี่ยจะต้องมาทำกิจกรรมร้องเพลงกันช่วงกลาง ช่วงเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ ทำทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็
ผมกำนันนรินทร์ ปัญเจริญ ประธานบริหารหลาดใต้เคี่ยม หลาดใต้เคี่ยมนะครับเปิดตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้ก็เดินทางมา สี่ ปี สี่ ปีครึ่งนะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ครบ ห้า ปีนะครับ จุดแข็งของตลาดใต้เคี่ยม ก็คือ อำเภอละแมนั้นมีสี่ตำบลสี่สิบเจ็ดหมู่บ้าน ที่เราสามารถพาทุกหมู่บ้านนะครับมาร่วมกัน เปิดตลาด จริงๆแล้วก็ ตลาดใต้เคี่ยมนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผมอยากจะพูดย้อนกลับไปนิดนึงว่า เพียงหนึ่งคำถามที่ชาวบ้านถามว่ากำนันนายอำเภอ อ่า ถามหัวหน้าส่วนว่าที่เหลือนั้นเอาไปไหน ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับที่ ใช้คำว่า เราได้ขับเคลื่อน ส่งเสริมให้พี่น้องชาวบ้าน ปลูกสิ่งที่ที่จะกินทำสิ่งที่ใช้ก็คือปลูกผักใกล้ครัวเรือนเพื่อจะได้ ลดรายจ่ายและก็ดูแลสุขภาพตัวเองทำสิ่งที่ใช้ก็คือนำวัสดุทางธรรมชาตินั้น มาใช้ในครัวเรือนเพื่อจะลดรายจ่ายและ เพื่อที่จะ ดูแลครอบครัวนะครับซึ่ง ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นจุดที่ที่พี่น้องชาวบ้านเห็นด้วยนะครับแล้วก็ ปฏิบัติตามตามคำที่เราได้ออกเชิญชวน สุดท้ายเมื่อ เมื่อพี่น้อง อ่าได้ปลูกสิ่งที่จะกินทำได้แล้ว กินเองไม่หมดนะครับ เหลือแบ่งปันให้ผู้อื่นแล้วก็ยังยังไม่หมด แล้วก็ถามว่าที่เหลือเอาไปไหนก็เกิดกลายเป็นตลาดนัดชุมชนนะครับของอำเภอละแม นี่แหละครับซึ่งเป็นผมใช้คำว่าเป็นจุดแข็ง ตลาดใต้เคี่ยมนั้นนะครับตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ของตำบลละแม อำเภอละแมจังหวัดชุมพร ถ้าท่านมาที่ตลาดใต้เคี่ยมนะครับ ท่านจะได้เห็น ว่าตลาดใต้เคี่ยมนั้นจะมีชื่อหมู่บ้านทุกหมู่บ้านที่ติดอยู่หน้าร้านจะมีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่ง จะ อาจจะเป็น สัญลักษณ์ของแต่ละ หมู่บ้านนะครับที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวนั้นมามาดำเนินการนะครับที่ตลาดใต้เคี่ยมแล้วท่านจะไม่หยุดหยุดเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงหรือ มาที่นี่แล้วจะไม่ไม่ไม่หยุดแค่ตลาดใต้เคี่ยมนะครับซึ่งตอนนี้ ผมเชื่อว่าอำเภอละแมจังหวัดชุมพร ชาวบ้านที่ได้ร่วมกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนั้นตามโครงการโคกหนองนาพี่น้องชาวบ้านนะครับได้เสนอตัวเข้าโครงการเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ อีกไม่นานนะครับท่านก็จะได้เห็นตลาดโคกหนองนาตลาดวิถีชุมชนตลาดสุขภาพที่พี่น้องชาวบ้านปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวมาขายในหมู่บ้านเป็นตลาดพื้นบ้านเป็นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่จะเชื่อมโยงด้านสุขภาพที่อำเภอละแมครับครับ โดยคณะกรรมการพชอ.ได้กำหนดให้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นปัญหาสำคัญอันดับแรกที่จะดำเนินการแก้ไข ซึ่งสอดคล้องกับหนึ่งในสี่ของวาระจังหวัดชุมพร ในการดำเนินการแก้ไขในเรื่องนี้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน โดยมีโรงพยาบาลละแมสำนักงานสุขอำเภอละแมครับและก็หน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินการ ทำให้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีหนึ่งในความสำเร็จที่มีการดำเนินการอย่างเข้มแข็งและ เกิดความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายภาคส่วนเนี่ยคือตลาดใต้เคี่ยม
ไม่ไม่มีลำโพงเต้นไม่ได้นะ